ลูกหลักทั้งหลายสำหรับเทพน้านี้ถือว่าเป็นเทพน้าสุดท้ายย่ต้องถอยหลังลงไปทั่งการตายครั้งที่สองว่าถอยหลังลงไปเพื่อดูว่าเวลาที่มันจิตมันต่ำครั้งที่เจ็ดกำลังใจมันสูงมากแล้วถอยหลังมาหาจิตต่ำ,ตำ การตายครั้งนี้สองนี่เป็นบศสองพันสี่ร้อเก้าเจ็ดมื่อกี้นี่บอกว่าเทปน,าน,น้านมอันหารอยสี่้า2 5 4 5ไม่ใช่นะสองพนหอาสิบเกนะมาเทปน้าน,นี้เป็น2,497ปีนี้เป็นปีที่อยู่ในตอนปลายสงครามแรืสอสงครามกำลังหนัก สงครามโลกครั้งที่สองตอนนี้พ่อมาเรียนบาลีและกำลังเป็นนักเทศอยู่ที่วัดปยุรวงสาวาตเดิมมาเรียนอยู่ที่วัดอนองคารามและก็ย้ายมาอยู่ที่วัด,วดปยุรวงสาวาตการตายคราวนี้เป็นการตายที่ไม่มีเหตุมีผลเพราะว่าชีวิต เวลานั้นร่างกายก็แข็งแรงดีไม่มีความหมายว่าจะต้องตายหรือว่าจะต้องป่วยอยู่ดีๆยาที่เคยฉันเป็นปกติเพื่อระบายท้องให้เรียกว่าเป็นการระบายท้องกันท้องผูกก็ฉันเป็นปกติไม่ได้ฉันมากแต่ก็ฉันมาเป็นปีๆเพราะว่าการเป็นนักเทศ สมัยนั้นเป็นนักเทศด้วยเป็นนักเรียนด้วยแล้วก็เป็นครูสอนบาลีด้วยแล้วก็ครูสอนนักธรรมด้วยได้ควบคุมพระที่อยู่ใต้บังคับบัญชาในคณะด้วย <c oughs> เป็นนั้นว่าท่านพระครูประหลัดผลเวลานั้นท่านเป็นเจานะ้าคณะพอมาอยู่พอเข้ามาอยู่ท่านก็แต่งตั้งให้เป็นรองเจานะ้าคณะ ก็เลยต้องว่าหน้าที่แทงของท่านทั้งหมดเจ้าคณะก็มีพระบัญชาบอกว่าควรจะทำอะไรในการตักเตือนพระก็เป็นเรื่องของพ่อพ่อจึงได้วางระเบียบวินัยไว้เพื่อปฏิบัติสิข้อเสร็จแล้วก็วินัยระเบียบที่จะต้องปฏิบัติพ่อก็ต้องปฏิบัติด,ด้วยการที่พ่อออกกฎ แล้วก็ปฏิบัติด้วยมันก็เป็นการป้องกันไม่คนละเมิดกฎแล้วกฎอันนั้นก็เป็นการเรียบร้อยคือทุกคนก็ปฏิบัติด,ดีมาถึงตอนนี้เจนว่าการเจริญพระกรรมฐานที่ได้มาจากที่วัดบรานองโคก็รู้สึกว่ามันจะเบาตัวลงและว,ว่าภารก,กิจมากหนึ่งปกครองพระในคณะ สองเป็นนักเรียนบาลีสามสอนบาลีเบื้องต้น,ตนสี่แล้วก็อสอนสอนนักสอนนักธรรม <c oughs> แล้วก็ห้าเป็นนักเทศรู้สึกว่างานฝ่ายคันธาธุระรู้สึกว่าจะมากสักหน่อยวิปสัสนาธุระจะเบาไปนิดหนึ่ง แต่พ่อก็มาได้ปล่อยจิตเวลาที่ดูหนังสือสอนหนังสือพ่อใช้จิตไปสมาธิเพราะการดูหนังสือคือตั้งใจดูจริงหนังสือทุกตัวสอนไม่ยอมให้คลาดจากตาและก็ไม่ยอมให้คลาดจากใจเป็นการรักษากำลังใจไปสมาธิไปในตัวเมื่อยามว่างคือหลังจากเวลา24นาฬิกามาันแล้วก็ทำกิจตามปกติ ถึงเวลาตีสองก็นอนตีสี่ตื่นขึ้นจเจริญรักกรรมฐานตามสมควรเวลาตีห้าทบทวนความรู้ที่จะไปศึกษาในวันรุ่งขึ้นแอบตอนเช้าไปบินาบาตตอนสายธรรมวัดหลังจากนั้นก็เข้าเรียนหนังสือพอตอนบ่ายโมงก็เข้าสอนสอนบาลี บ่ายสามโมงก็สอนนักธรรมเมื่อเลิกมาแล้วก็มาค้นคว้าตำราเพื่อเป็นนักเทศเป็นว่ากิจที่จะต้องพึงทำเกือบจะไม่มีเวลาว่างแต่ก็ทรงชีวิตอยู่ได้ <c oughs> สำหรับพระที่อยู่ด้วยก็ต้องเลี้ยงเพราะเธอบินาบัตมาไม่พอฉันการเป็นนักเทศคราวนั้นก็ต้องเทศมาเลี้ยงพระ ออพรรษารู้สึกว่าเทศมากก็พอใช้พอใจเวลาเข้ารรษาเทศน้อยก็ต้องเป็นหนี้ค่าอาหารเขามาโรบรักกันตนนี้ว่าไร่ฟังบอกทีง่งานกันก่อนว่างานมันยุ่งขนาดนี้รักษากำลังใจยังไงเ,เรื่องกำลังใจที่เป็นสมาธิแล้วก็ต้องที่เป็นวิปัสสนาญาณ เป็นอนุ่าพ่อก็ทําคําไม่มีศาสนาเกือบจะไม่รู้สึกว่าเป็นมิปัญนาแต่ที่หลวงพ่อปานสอนให้ตัดขันห้าก่อนแล้วภาวนาพ่อก็ทําเป็นปกติคือโดยไม่รู้ว่านั่นเป็นมิปัษนาเวลานั้นเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยจะพูดเพราะต้องระมัดระวังใจพ่อมาเจอท่านช่างเขียนท่านหนึ่ง ท่านบอกมา,มาตอนนี้นะที่อยู่ท่าส่งแล้วทาไมเขียนภาพให้ราคาเขียนขอท่านราคาตั้งแสนแต่ว่าท่านไม่อาสตังเลยท่านเขียนภาพหลวงพ่อปานแล้วก็ภาพหลวงพอ่อท่านบอกว่ามารดาของท่านอยู่ที่วงเวียนเล็กทุกคนที่บ้านแปลกใจที่เขารูปของหลวงพ่อไปเขียนเพราะทุกคนในบ้านนั้นมีความรู้สึกว่าพระองค์นี้ ทำเหมือนขนมรูปหล่อท่านว่าอย่างนั้นเดินบินาบาตก็ได้ความสงบให้อยู่ปกติก็เรียบเรียบไม่ก็อย่าพูดกับใครเป็นนว่าชาวบ้านในเวลานั้นที่รู้จักคิดว่าพระองค์นี้อยู่ไม่นานไม่ช้าก็ต้องสึกเพราะจริยาแบบนั้นเขาถือว่าเป็นจริยาของคนเจ้าชู้นี่พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ทำตามหน้าที่เกรงว่าสมาธิมันจะพังตอนนี้ตายไม่จริงนะครั้งที่สองนี่ตายไม่จริงเพราะฉันยาเข้าไปตอนเช้ามันก็เดินอย่างท้องเดินอย่างหนักเป็นว่าพ่อนี่ก็ต้องตายเพราะโรคท้องท้องเดินอย่างหนักสามครั้งก็หมดอารมณ์แรงก็หมดไปสายตาสั้นก็มาทีละน้อยละน้อย แต่กำลังใจนี่มันสบายที่สุดเพราะว่าจิตทรงสมาธิอยู่เรื่อยเพราเริ่มไมส่สบายปัจจบจิตก็จับปรมลมสมาธิอนนาปานุสติกับพุทธานุสติเพราะจับกุทธานุสติก็ทรงเห็นพระรูปประโคมเขาอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใจก็สบายสายตามันสั่นเข้ามาสั่นเข้ามาจนกระทั่งเนนนั่งอยู่สองข้างมองไม่เห็น ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองนั่งอยู่ในถ้ำก็รู้ว่าถ้ำตัวนี้ก็คือร่างกายของเราเองแต่ตัวที่อยู่ในเห็นร่างกายมันใหญ่เป็นถ้ำแต่งตัวเหมือนกับพรหมมีตัวเป็นแก้วเครื่องประดับเป็นทองรัศมีแสงของแสงของทองสาดเข้าไปทับผิวของตัว เห็นเป็นทองทั้งตัวก็นั่งอยู่เฉยๆก็คิดในใจว่านี่เราควรจะไปแล้ว่าควรจะอยู่นี่ความรู้สึกมันปกติก็คิดว่าถ้าควรจะอยู่ก็ขอยหับพันรังศีรัศมีอุปการเขาองค์สมเด็จพาพิชิตมานพวยพุ่งมาเป็นพิดานพอดีฐานเสร็จ มันก็พลอยพุ่งกันมารัศมีพระศมีอรปการก็พุ่งมาเป็นเพดานยืนอยู่สักห้านาทีแล้วก็หายไปแล้วก็คิดในใจว่าถ้าอยู่ต่อไปถ้าต้านสมณธรรมจะดีกว่าน,นี้นันยศถารดาศักดิ์ไม่ต้องการฐานะไม่ต้องการแต่แล้วถ้าว่าสมณธรรมยะดีกว่าน,นี้ก็คอยฉับพัน,นสีพุ่งมาใหม่แล้วก็วนเป็นทักษิณาวัต อารัศมีถ้ากับสมณธรรมไม่ดีกว่านี้เราก็ไม่อยู่อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์เป็นอาฉับพันญารังสีก็พุ่งมาใหม่วนปเป็นทักษิณาวัตรยืนอยู่สักห้านาทีแล้วก็หายไปหลังจากนั้นก็เห็นคนนุ่งขาวห่วมขาวแต่ความจริงท่านบอกห่มสีทองนุ่งสีทองท่านพูดนั้นก็คือปู่ของโลก ท่านเดินมาท่านก็บอกว่าเอายามาก้อนหนึ่งเหมือนกับดินแต่บอกว่าฉันยาก้อนนี้เสียลกวันมะรืนนี้ที่จะไปเทศที่จังหวัดสมุทรสงครามไม่ต้องให้ใครไปแทนนะเอารูปจะมีแรงไปได้ฉันก็ไปแล้วก็รู้สึกร่างกายสบายท่านก็บอกว่าหายแล้วลูกไม่เป็นไรเป็นนั้นว่าตอนนี้ กว่าจะรู้สึกตัวขึ้นมาเขาบอกว่าเวลาผ่านไปแปดชั่วโมงความจริงมีความรู้สึกในขณะนั้นว่ามันประเดี๋ยวเดียวรู้สึกขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายนี้มันดีเป็นปกติในการถ่ายท้องเขานั้นเหมือนกับถ่ายท้องล้างท้องนั่นเอง เรียกแรงดีจะเดินไปท่านไหนพระเองท่านก็เข้าประคับประคองเขาบอกว่าไม่ต้องประคองร่างกายฉันดีเป็นปกติตอนนี้ก็ต้องขอเล่าย่ายอว่าการรักษากำลังใจขั้นต่ำอันนี้ต้องถือว่าเป็นการรักษากำลังใจที่ขั้นต่ำที่สุดมันก็เมรมแบบนี้ตอนนี้ไปก็ขอเล่าทุงความตายครั้งที่หนึ่ง ด่ยความจริงมันจะตายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตายจริงๆครั้งหนึ่งมาเป็นเด็กอายุสามปีอันนี้จําไม่ได้ก็เลยไม่นับในการป่วอยอครั้งหนึ่งมันมีลักษณะถึงเป็นป่วงก็ไม่ควรจะเล่ฟังมันเยื่นเยอะเ,เกินไปมันไม่ถึงกับตายเป็นแต่เพียงว่าขณะที่ป่วยก็เห็นเรือมาจอดแล้วคนขึ้นมาสี่คนน้องแดงใส่แดง เขามองดูเขาบอกเอ๊ะคนนี้ไม่ใช่นี่ใครวางยาผิดนะเราไปกันเถอะพอเขาไปแล้วการก็หายนี่เล่าย่อนะนี่ไปถึงตอนตายเมื่ออายุที่สองปีตอนตายเมื่ออายุที่สองปีที่เล่าไว้ในเรื่องของหลวพ่อปานก็มาประมวลไว้ในทีน่นี้มันเป็นโรคอไอวาแต่กคโรค ที่ชะบ้านเขาวันวาดขึ้นหนึ่งสัตว์เล็กตายก่อนคือเป็ดไก่มาดับที่สองควายตายมาดับที่สมคนตายสุนักเห่าหอนเป็นที่น่ากลัวคนเที่ยวในเวลากลางคืนเวลานั้นเลิกเที่ยวกันหมดทั้งนี้เพราะรอะไรเพราะว่าทุกคนต่างคนต่างก็กลัวความตาย เมื่อถึงวาระที่โลกมันเข้ามาพ่อก็ท้องเดินอย่างหนักตอนนี้เป็นเด็กรู้สึกว่ากำลังใจยังน้อยอยู่การรักษารมณ์ไปสมาธิยังน้อยมากหรือว่าท่านแม่ท่านสอนก่อนจะหลับให้ผู้ชาพระแล้วก็ภาวนาว่าพุทโธสามคำให้ท่านเห็นให้ท่านได้ยิน เวลาจะไปโรงเรียนท่านก็้ไหว้พระเสียก่อนแล้วก็ให้ภาวนาว่าพุทโธให้รายการหนึ่งที่ท่านบอกไว้ที่ต้องภาวนาว่าพุทโธมากต้องใช้เป็นปกติก็คือว่าท่านบอกว่าคําว่าพุทโธนี่ผีกลัวถ้าเราภาวนาว่าพุทโธแล้วผีไม่สามารถจะทําอันตรายได้ ไปอยู่ที่ไหนถ้าภาวนาว่าพุทโธผีกลัวพระพุทธเจ้าเมื่อผีกลัวพระพุทธเจ้าผีก็ไม่สามารถจะเข้ามาใกล้เมื่อผีทำอันตรายไม่ได้เราก็มีความสุขเจนั้นยังภาวนาว่าพุทธโธเมื่อเวลากลัวผีเป็นนั้นว่าเวลานั้นเป็นการภาวนาพิเศษไม่ได้มุ่งสวรรค์ไม่ได้มุ่งพรหมไม่ได้ม,ม,ม,ดมุ่ง่ิพาน <c oughs> พอป่วยเข้าท่านแม่ก็พระพุทธรูปมาตังให้ให้ดูเห็นให้ภาวนาว่าพุทธโธท่านบอกว่าภาวนาว่าพุทโธพระพุทธโธนี่จะรักษาให้โูกหายเจ็บพระทองมันปวดหนักข้างในมีความร้อนมากผ้าที่หนุ่งขาหมดก็ไม่ได้เอาเข็มขัดรัดก,ก็ไม่ได้มันเจ็บมาถึงบนหนังท้องในที่สุดก็ต้อง เอาผ้าวางไว้เฉยๆพราว่าภาวนาว่าพุทโธพุทโธก็ใจจับอยู่ที่พระพุทธรูปเด่นแรกก็เห็นพระพุทธรูปเป็นเป็นสีทองคือเป็นพระทองคำนางเข้านาข้าพระพุทธรูปก็กลายเป็นพระสงฆ์ที่แรกเป็นพระสงฆ์ธรรมดาได้ผิวสวยเนื้อเหลืองคล้ายกับผ้าหม่ม แล้วต่อมาสีสีเป็นเนื้อเหลืองที่เป็นผ้า่มก็ค่อยกลายไปทีละน้อยๆกลายเป็นผ้าของเทวันดาคือสวยสดคงามอารามไปทั้งหมดปรากฏว่าสวยที่สุดแล้วก็ส่งแย้มพระโอษฐ์ในตอนนั้นเองก็ปรากฏว่าตัวนี้มันออกไปจากร่างตัวนมันออกไปจากร่างเป็นพรหม สวยสดงดงามมีความอารามมากจะเหลี้ยวซ้ายแลขวาหันหน้าหันหลังมันเบาไปหมดมองตัวที่นอนรู้สึกว่ามีความรังเกียจม,มันไม่สวยสักนิดไม่มีอะไรน่าดูในบนที่สุดทำยังไงก็เวลาท่านพ่อท่านแม่เวลาท่านแม่ท่านลง ว่าจะขออนุญาตไปข้างล่างท่านก็ไม่มีใครสนใจนี่ขอเล่าลันลัดเพราะว่าในเรื่องพระปานดีแล้วในมีแล้วในเมื่อท่านไม่สนใจแล้วก็เดินไปลงก็ล่างไปยืนอยู่หลังบ้านเห็นคนหลายคนเป็นนับประมาณสองร้อยคนเศษก็เ,เดินมาแต่ไกลเมื่อเขาเดินมาแล้วก็มาใกล้ก็สงสัยว่าเอ๊ะพวกนี้เขาไปไหนกันนะ เมื่อก็เดินเข้ามาใกล้ก็เห็นคนที่เดินติดตามมาเนะ่ะเป็นคนที่รู้จักกันตั้งหลายคนได้ก็ทราบว่านคนที่รู้จักกันนี่เขาตายไปหลายวันแล้วนี่เนเมื่อเขาตายไปหลายวันแล้วเขาเดินมาได้ยังไงต่ความจริงตัวเองไม่รู้ตัวาตายเวลาที่มันจะออกจากร่างกายก็ไม่รู้ว่าออกเป็อะไรไม่กัน อพอคนเขาหน้าเดินมาก็เข้าไปถามท่านวะาลุงครับคุณลุงจะไปไหนกันจะไปงานวัดไหนสมัยนั้นไอ้งานหนังกลางแปลงก็ไม่่อยมีต้องอาศัยงานวัดแม่มหรสพท่านลุงที่อยู่หน้าเปิดบัญชีตัวสูงมากคนที่เดินตามรู้สึกว่าหัวแค่เอวและแค่เข่าของท่านเท่านั้นท่านสูงท่านใหญ่มากท่านก็เปิดบัญชี ท่านก็บอกว่าบัญชีไม่มีหลานหลานไม่มีชื่อในะบัญชีกลับบ้านเสียเถอะเดี๋ยวคนเดียวว่าเดี๋ยวคุณแม่จะคอยท่านก็จุงมือมาที่บันไดพอถึงบันไดท่านก็เดินไปแล้วก็นึกในใจเอออาศัยนิสัยของตัวเองมันมีว่าถ้าอะไรไม่รู้ต้องรู้ให้ได้แล้วมีกติอันหนึ่งว่า คำวา่าไม่สามารถจะไม่มีในชีวิตนี่ความรู้สึกนี้มันมีมาตั้งแต่เด็กว่าทุกอย่างต้องสามารถหมดถ้าเราทำดีไม่เท่าเขาเราก็ต้องทำแค่ใช้ได้ก็อย่างดีฉะนั้นภารกิจงานต่างๆที่ทำขึ้นมานี้ไอ้สิ่งที่มันไม่น่าจะทำได้ก็ทำได้มาตั้งเยอะแยะ เป็นงานด้านประตูเรื่องวิทยาศาสตร์กระจุงก็จริงไะจุงก็จริง,ง,ง,งไม่ได้เรียนกับเขาชอบเอาตำราเกตมาอ่านแล้วก็ทําตามนั้นแล้วผลที่สุดมันก็ทําได้ถึงแม้ว่าจะเป็นของเบาๆที่มันไม่มีประโยชน์มากแต่ก็มันก็มีประโยชน์สำหรับเด็กคือว่าทำได้ก็เกิดความชื่นใจ ในเมื่อนิสัยมันเป็นอย่างนี้ท่านลุงข้างหน้าท่านไม่บอกก็ไปถามลุงออกไปอีกคนนี้ขนาบกลางมาสองข้างท่านก็ทําทแบบนั้นถามคนสุดท้ายที่กลุ่มมาท่านก็ทําท,ท่าแบบนั้นก็นึกในใจว่าตาสีลุงนี่ก็จะไปไหนกันทำไมยังต้องปกปิดเป็นความลับ ในเมื่อแกปกปิดเราเราก็มีแรงเดินไปดูกได้จึงเดินไปห่างๆทีแรกรู้สึกว่าจะเดินไปทางด้านทิศเหนือเป็นทางโล่งต่อไปเรเข้าเข้าป่าไผ่ล้วขึ้นเขาเล็กๆขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา,ขเขา,เขาจึงกระทั่งถึงที่สุดเป็นเขาใหญ่ยาวเหยียดสูงมาก คนวนหน้าขึ้นไปก่อนก็กลางบัญชีตรวจคนที่ผ่านไปพวกี่ขึ้นไปแล้วก็ลงทางด้านโน้นเป็นอันว่าเขาบอกว่าครบพอครบเราก็โปล่เพรารู้สึกว่าทั้งสี่ท่านตกใจแต่ว่าหนูมายังไงก็เลยบอกว่าคุณลงไม่บอกผมนี่ ผมถามว่าคุณลุงไปไหนคุณลุงไม่บอกผมผมก็ต้องตามมาดูแในตั้งไอ้ชี้ดูว่าโพนั่นเข้าไปที่โน่นไปดูแล้วก็มีอาคารสามหลังใหญ่ๆมีคนนับหมืน่นยืนอยู่สะพรั่งมีคนตัวโตๆถืออาวุธควบคุมอยู่ถ้าถามนั้นว่านันดันอะไรท่านบอกว่านั่นเป็นถิ่นของพยายม ท่านอาชี้ดูไปไกลามากด้านทิศตะวันออกเป็นทะเลเพลิงจับท้องฟ้าท่านบอกว่านั่นเป็นนรกคนพวกนี้เคยทำความชั่วมาก่อนเคยตกนรกมาก่อนแล้วก็ไปเกิดเป็นคนกว่าจะเกิดเป็นคนก็ต้องผ่านนรกหลายขมุมเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์ดรา แต่แต่ว่าไปเป็นคนแล้วไม่สร้างความดีเขานำมาลงโทษใหม่ยันนี้ขออนุญาตท่านว่าจะขอลงไปท่านบอกลงไม่ได้คนที่ภาวนาว่าอรหังก็ดีพุทโธก็ดีสมัยนั้นเขานิยมกันสองอย่างอารหังบ้างพุทโธบ้างท่านบอกคนที่ภาวนาอย่างนี้ตายแล้วก็ออกมาแล้วลงไปในแดนนั้นไม่ได้ลงมีโทษ ก็เลยถามนีนว่าผมตั้งใจลงไปเองลงจะมีโทษยังไงท่านบอกไม่ได้ผิดระเบียบท่านก็จะงนสัสังว่าที่หลังท่านลูกหลานต้องการจะรู้มาตรงนี้นะแล้วก็นึกถึงลงลงจะมาหาต้องการดูนรกขุมไหนลงจะเอามาให้ชี้ให้ดยแค่เห็นใกล้ๆ <c oughs> หลานจะรู้ได้ทั้งหมดแต่วันนี้ขอให้กลับบ้าน <c oughs> เป็นนั้นว่าวันนั้นก็ต้องกลับท่านก็สั่งคนที่เดินหลังบอกว่าไอ้เจ้านี้ไม่ดูเด็กปล่อยเด็กตามมาเราจะมีโทษกันเป็นโทษเองต้องนําไปส่งแต่คนเดินเดินหลังแกต้องย้อนมาส่งแกก็กโกรธแกทําท่าโกรธควา้าสองขาเวียงขึ้นบ่าแกก็วิ่งขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขารู้สึก็วิ่งเร็วมาก พอถึงหน้าประตูแต่ก็เ,เสียกโทษเข้าไปแล้วแกก็บอกว่าไอ้หาเจ้าถ้าไม่กูลําบากโดยมึงไม่น่าจะตามไปเลยแล้วแกก็ไปพอไปก็กลับฟื้นคืนชีพทราบว่าตอนตายเวลานั้นประมาณสามโมงเชา้าเห็นจะได้โดยประมาณแล้วรู้สึกขึ้นตัวมาก็ประมาณตีสอง เวลานั้นคนเต็มบ้านแล้ว่ามีลงที่เป็นพระท่านบอกว่าห้ามโผกสายกระสังห้ามใจกายกับศบทุกอย่างเพราะศพจะกลับทั้งนี้พ่อไรทราบไหมเพราะท่านปฏิบัติตามพระุธเจ้าสอนทั้งปริยัติและปฏิบัตินี่คนนี้ก็ปฏิบัติตามพระเจ้าทั้งสองอย่างคือทั้งปริยัติก็และปฏิบัติเขารู้อย่างนี้ เขาไม่หลับหูหลับตาอ่นนานหนังสืออย่างเดียวอ่นนานหนังสืออย่างเดียวนะมันมีการตัดสินใจผิดไม่น้อยกว่าเกเปอร์เซ็นเพราะว่าผลการปฏิบัติเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่าท่านผู้รู้ที่บอกเป็นนักปราชญ์ท่านไม่มีความหมายอ่านแต่แกะหนังสือเอากำลังใจที่สำสามที่ประกอบไปกิเหลตันหาฝ่าทานอโศกศนกรรม ที่มีในใจของท่านเป็นประจําเข้าไปตีความหมายคําสอนพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์นี่ก็มนุษย์พวกนี้นี่แหละที่ทําลายพระพุทธศาสนาคัดค้านคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าที่เราเรียกัว่าเดรัจฉีถ้าเป็นพระก็เรียกว่าอารัชชีหาความอายมีได้หน้าด้านทําลายพระพุทธศาสนา เป็นนั้นว่าเป็นการกลับมาและต่อมาก็ไปติดต่อกับคนลงสามารถรู้เรื่องราวของนรกเป็นได้เป็นอย่างดีและก็รู้ว่าคุ้มไหนบ้างที่ตัวเคยมาทำกฎของกรรมอะไรภาพมันก็ปรากฏเต <c oughs> ี้ความตายย้อนหลังเข้ามากล่าวอย่างนี้ก็เพื่อจะเป็นการเตือนใจบรรุบรรดาลูกรักทุกคน ทางที่เป็นบบสุสมันเลนอมบาสุอมบาสิกาว่าชีวิตจริงๆของเราคือมันไม่ใช่ร่างกายนี้มันเป็นอาทิตสมานกาย <c oughs> ที่บรรดาลูกรักทุกคนได้มโนมยิทธิออกไปจะร่างกายแล้วเราเอาร่างกายนี้ไปหรือเปล่าให้เราไปนรกไปเปรตอสุรกาย ไปเทวดาไปพรหมปณนิพันธ์เอาเราร่างกายที่ไหนไปร่างกายนี้เราทิ้งไว้ส่วนที่จะไปที่เขารียยกันว่าจิตแต่พ่อขอรียกว่าทิศสมานกายคือเป็นร่างกายที่ไม่สามารถจินได้ดตาเปลา่าตอนนี้รู้เห็นว่าถ้าสมาธิของเราอ่อน กำลังใจของเราอ่อนทุกขเวทนามันก็มีมากแต่้ไดว่าจะไปสนใจกับทุกขเวทนาเวลานี้เรามีอาวุธสำคัญที่สามารถจะระงับทุกทุกขเวทนาได้นั่นก็คือคาถาของท่านพยายมตีให้ไว้ว่านโมพุทธายะ แต่ก่อนจะภาวนาที่พนึกถึงบาร,รมีก็องค์สมเด็จพระสัมมาทัตธเจ้าสี่พระองค์คือพระกุบุสันโธพระโคนาคมพระพุทธคสุพระสมนาคโคดมและก็พระโพธิสัตว์คือพระสีอาริยะเมตไตรตั้งใจนึกถึงท่านให้มาช่วยระง,งับทุกขเวทนาแล้วก็ภาวนาจับอนาปานุสติกกรรมฐาน ได้เกรงว่าจิตจะพลาดะณิพาน์ก็คิดว่าองค์สมเด็จพระิชิตามารอยู่นิพานชั้นใดถ้ขาข้าปเจ้าจะต้องสิ้นชีวิตตักใสพ้นจากกายอันนี้ก็ขอไปสู่นิพานตั้งใจอย่างนี้ก็นึกถึงองค์สมเด็จพระิชิตามารทั้งห้าพระองค์แล้วก,ก็จับอนาปานสติกรรมฐานภาวนาว่านโมพุทธายะ ร่างกายก็จะมันเทาหรือหายจากทุกขเวทนาหลังจากนั้นก็พุ่งจิตของตนออกจากกายจุดหมายปลายทางก็คือนิพพานถ้าไปกราบกานท่านผู้มีคุณที่ลานบรรดุคบพศิลาอาจก่อนแล้วเข้าไปไหว้องค์สมเด็จพระจิตวรระรินวรในพระจุลามุนีเจดีสถานอ่อนจากนั้นก็ไปนิพพิมานของพระพุทธเจ้า จะไปที่ของเราหรือไม่ไปไม่สําคัญชอบตรงนั้นนั่งอยู่ตรงนั้นร่างกายมันพังมาเลยสิ้นลมปราณมาเลยเราก็อยู่ที่นีพผ่านเหมือนนั้นอรบรรดาลูกรักสําหรับมรณะสัญญาที่พ่อแนะนํามาเล่าสู่กันฟังอย่างยอ่อเพื่อเพื่อจรรดาลูกรักทั้งหลายจะได้รู้จักการรักษากําลังใจ ว่ากำลังใจยามปกติเราควรทำยังไงกำลังใจเมื่อเวลาที่ป่วยไข้ไม่สมบายควรทำยังไงสำหรับเทพหน้านี้ลูกรักก็หมดแล้วพ่อหวังว่าลูกทุกคนของพ่อซึ่งเป็นคนดีคงจะไม่ทิ้งธรรมะคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินาสีและทุกคนจงจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ แ้ะจงอย่าคิดว่าเราเป็นผู้ทรงฌานเป็นพระอริยเจ้าอย่าคิดคิดอย่างเดียวว่าจะเป็นอะไรก็ช่างถ้าตายคราวนี้หมดทุกข์ใช้ได้อาจมันเลยเวลามาแล้วนี่หรรักขอลาก่อนขอความสุกสวัสดิ์ีิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลทำใดที่องค์สมเด็จประทศพลบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว เขาบรรดูบรรดาลโลกแก้วทั้งหมดจุมลุทำนั้นในชาติปัจจุบันนีเ้เถิดสวัสดี